สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของการกำเนิด Super Dragon Ball Heroes ใน part ที่ 11 การต่อสู้ระหว่างนักรบพิทักษ์เวลาหน่วยไทม์พาโทและเหล่าเทพมารนั้นกำลังจะถึงจุดแตกหัก ท่านใดที่ยังไม่ได้ชม part ที่1ถึง10 ไปชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่าง และสำหรับท่านที่รับชมแล้ว มาฟังเรื่องราวอันเดือดระอุใน part ที่ 11 กันต่อได้เลยครับ เรื่องราวของหน่วยไทม์พาโทที่บุกถล่มประตูนรกทั้ง 6 บาน จนสามารถจัดการกับเทพมารที่เฝ้าประตูได้ทั้งหมด และในจังหวะที่จะเข้าถึงตัวจอมมารนั้น หน่วยไทม์พาโทของเราก็ต้องเจอเข้ากับศัตรูที่ร้ายกาจที่ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าจะได้เจอกันที่นี่ และแน่นอนนะครับศัตรูของเราคนนี้ก็คือดาร์คโคโนอาไคโอชินแห่งกาลเวลาผู้ร้ายกาจ เธอได้ถูกล้างสมองและกลายเป็นเทพมารแห่งความมืดไปแล้ว พวกแกทุกคนที่เป็นศัตรูกับท่านเมจิคาบาว ทุกคนจะต้องตายหมดกันอยู่ที่นี่ น้อยแน่ท่านไคโอชิน ดาร์คโคโนอานั้นได้เข้าจู่โจมหน่วยไทม์พาโททันที เพียงแค่ดาร์คโคโนอานั้นขยับมือก็เกิดขึ้นอัดกระแทกของเวลา แค่นี้ก็ทำให้พวกหน่วยไทม์พาโทนั้นไม่สามารถจะขยับได้แล้ว ไอ้พวกมนุษย์เอ๋ยจงสลายไปซะ เข็มชี้นำแห่งกาลเวลา และในการจู่โจมครั้งนี้ของดาร์คโคโนอานั้นทั้งรวดเร็วและหนักหน่วง โกคูนั้นโดนเข้าไปแบบเต็มๆ ส่วนทรังยังพอขยับได้ ดูแล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าทรังนั้นถือคีซอสอยู่ทำให้สามารถต้านทานพลังแห่งความมืดได้ และถึงจะบอกว่าต้านทานได้ ดอกที่สองที่เป็นสายฟ้าแห่งกาลเวลาก็โดนเข้าแบบเต็มๆ ทรัง เบจิต้านั้นร้องตะโกนลั่น โกคูเองก็ตกใจมาก เพราะว่าการจู่โจมครั้งนี้ช่างรุนแรงเสียเหลือเกิน ในระหว่างที่โดนดาร์คโคโนอาจู่โจม ความทรงจำของโคโนอานั้นได้หลั่งไหลเข้าไปสู่สมองของทรัง และนี่คือเหตุการณ์ในช่วงสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ส่งพวกไทม์พาโทนั้นกลับไปที่หลังแห่งกาลเวลาแล้ว ในจังหวะที่โคโนอานั้นกำลังจะผนึกจอมมารเสร็จสิ้น โทวะเองก็ได้เข้ามาฝังเอาไว้ข้านะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอกไคโอชินแห่งกาลเวลา ในจังหวะนั้นเอง โทวะได้ยิงพลังของเธอ ใส่ท่านไคโอชินแห่งกาลเวลาเข้าไปเต็มๆเลยนะครับทำให้ไคโอชินนั้นร้องลั่น และจากการจู่โจมของโทวะนี้เองนะครับทำให้โคโนอาของเรานั้นไม่สามารถจะผนึกจอมมารเอาไว้ได้แบบสมบูรณ์ ภายในผนึกมิติเวลา ฮ่าฮ่าฮ่า เกือบไปแล้วสินะไคโอชินแห่งกาลเวลา แย่แล้วนะครับ ตอนนี้เมจิกคาบาวนั้นคืนชีพขึ้นมาแบบสมบูรณ์แล้ว คลื่นพลังแห่งความมืดนั้นช่างยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน ได้อัดกระแทกจนมิติเวลาของโคโนอานั้นระเบิดออก โคโนอาเอ๋ย สหายเมื่อครั้งอดีต จงยอมสยบต่อความมืดเสียเถอะ และนี่เองนะครับเป็นวินาทีที่ท่านไคโอชินนั้นโดนเล่นงานทรังได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้ตัวเขาเองนั้นโกรธมาก รอก่อนนะครับท่านไคโอชินผมจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละทรังนั้นโกรธจนกลายร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่า3คีซอสเอ๋ยจงขจัดความมืดให้หมดสิ้น ช่างไม่เจียมตัวซะเลยเจ้ามนุษย์ และในจังหวะที่โคโนอานั้นกำลังจะใช้เข็มชี้นำแห่งเวลาคีซอสก็ได้แสดงพลังของตัวเอง และนี่คือพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงนะครับที่ขจัดความมืดจนหมดสิ้นความมืดในตัวของดาร์คโคโนอานั้นค่อยๆสลายไปเสียงระเบิดนั้นดังกึกก้องจนในที่สุดท่านไคโอชินนั้นก็ได้สติกลับมาอีกครั้งเยี่ยมมันต้องแบบนั้นสิท่านไคโอชินกลับมาแล้ว คีซอสนั้นสุดยอดจริงๆเลยสมเป็นไอเทมที่ทรงพลังค่อยยังชั่วเบจิต้า นายกับฉันคงไม่ต้องเหนื่อยกันเท่าไหร่แล้วมั้ง นี่คาคารอตแกไม่รู้สึกถึงจิตสังหารแถวนี้เลยเหรอ เอาละค่ะเพื่อกองทัพของท่านโดมิเกล่าแผนขั้นแรกก็สำเร็จไปได้ด้วยดีเดี๋ยวต้องกลับไปรายงานก่อนแล้วล่ะ แต่เอ๊ะ ความรู้สึกแบบนี้มัน เอาละกลับไปพักผ่อนที่หลังแห่งกาลเวลากันก่อน ในวินาทีนั้นเองจิตสังหารอันแรงกล้าได้ถูกปล่อยออกมาและการจู่โจมอย่างรุนแรงได้มาถึงแล้วการจู่โจมของเมจิกคาบาวแบบไม่ตั้งตัวในครั้งนี้ส่งผลให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างและเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว แต่ก็นับว่าโชคยังดีนะครับที่ท่านไคโอชินของเรานั้นได้กางบาเรียแห่งกาลเวลาเอาไว้ได้ทัน เป็นการจู่โจมที่รุนแรงจริงๆเลยแต่โชคยังดีที่เรากางบาเรียเอาไว้ได้ทันแต่ ม่านบาเรียนั้นค่อยๆแตกออกเอ๊ะ เมจิกคาบาวนี่นา ถามพาโท วันนี้แหละเจ้าจะตายกันอยู่ที่นี่ทั้งหมด และตอนนี้นะครับลาดบอสนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วทำให้ทุกคนนั้นไม่รีรอที่จะเข้าไปซัดกับเมจิกคาบาวโดยเฉพาะทรังของเรานะครับที่มีความแค้นกับเมจิกคาบาวในส่วนของท่านไคโอชินได้จู่โจมด้วยขีซอสเข้าไปแบบเต็มๆฮ่าฮ่าฮ่า เจ้านี่เองสินะคีซอส สิ่งที่พระเจ้ารุ่นแรกนั้นใช้กักขังพวกเราเอาไว้ เอาล่ะ พังทลายไปเสียเถอะ เมจิคาบาวนั้นตั้งใจจะทำลายคีซอสให้พังพินาศแต่พลังของคีซอสนั้นร้ายกาจมากเลยนะครับมันได้ต่อต้านเมจิคาบาวแบบนี้เองสินะ แม้แต่ข้าก็ยังทำลายมันไม่ได้เลยเนี่ยน่ารำคาญชะมัด เมจิคาบาวนั้นได้ยิงพลังใส่คีซอสจนเกิดระเบิดเสียงดังและมันได้กระเด็นออกนอกวังของจอมมารไป เอาละฝากหนามเพียงหนึ่งเดียวของข้าถึงตาพวกเจ้าแล้ว ในจังหวะนั้นเองเมจิคาบานั้นได้ชูมือขึ้น วิชาเวทอัญเชิญเทพมาร และในจังหวะนี้เองนะครับเหล่าเทพมารทั้งหมดที่อยู่บริเวณนั้นที่แพ้ภายใน6ประตูทั้งหมดนั้นได้ถูกเมจิคาบาวนั้นสูบเอาพลังแห่งความมืดไปทั้งหมดไม่นะ น้อยเมจิคาบาวตาแกเอ้ยฉลูมนั้นได้บ่นอิดๆออดๆก่อนที่จะถูกเล่นงานสูบพลังไปจนหมดโคโนอาเอ๋ยด้วยพลังแห่งความมืดนี้ข้าใกล้จะได้ครอบครองพลังแห่งมิติเวลาแล้วเมื่อพูดจบร่างของเมจิคาบาวก็สลายหายไปทันที เหล่าไทม์พาโทนั้นก็กำลังงงเลยนะครับว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับคำพูดสุดท้ายที่เมจิคาบาวนั้นทิ้งเอาไว้และทันใดนั้นเองท่านไคโอชินนั้นก็นึกได้ แย่แล้วโทคิโทคิยังไงล่ะแย่แล้วแหละพวกเรา เมจิคาบาวนั้นต้องการพลังของโทคิมันต้องไปที่หลังแห่งกาลเวลาแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปหยุดมันกันเถอะครับท่านไคโอชินทังได้พูดขึ้นมาแต่ท่านไคโอชินโคโนอาของเราก็ได้พูดขึ้นมาเบาๆว่า มันก็จริงนะแต่ตอนนี้ พวกเจ้าทั้งหมดนั้นบาดเจ็บอยู่ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ดีฝ่านะครับทุกคนนั้นอยู่ฝืนพลังที่นี่ก่อนส่วนผมกับท่านไคโอชินจะกลับไปช่วยโทคิโทคิเดี๋ยวนี้แหละ นี่ทั้งปังได้ตะโกนขึ้นมา ทั้งเอาพลังของฉันไปด้วยเพื่อจะเป็นประโยชน์กับนายใช่แล้วโกคูได้พูดขึ้นเอาพลังของพวกเราไปก่อนในขณะที่พวกเราอยู่ที่นี่เราจะหาคีย์ซอสให้เจอเอง และในจังหวะนี้เองนะครับหน่วยไทม์พาโทของเราทั้งหมดนั้นก็พร้อมใจกันถ่ายพลังให้กับทรังและการถ่ายพลังในครั้งนี้นะครับทำให้ร่างกายของทรังนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเอ๊ะนี่มันกลายเป็นพิธีกรรมถ่ายพลังของชาวไซย่า5คนเหมือนในตำนานที่เราเคยได้ยินมาเลยมันช่างเป็นการบังเอิญเหลือเกินที่ทั้งเกิดการเปลี่ยนแปลงพิธีกรรมนี้จะก่อกำเนิดนักรบที่แข็งแกร่งพิธีกรรมนี้ก่อกำเนิดนักรบผู้แข็งแกร่งผู้มีพลังดุจพระเจ้าครั้งนั้นกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าก๊อตในตำนานไปแล้วสำหรับเรื่องราวของการกำเนิดซุปเปอร์ไซย่าก๊อตคนแรกนักรบผู้มีพลังแห่งพระเจ้าเพื่อนๆสามารถหาชมได้กันในช่องได้เลยครับ คอยก่อนนะโทคิพวกเรามาช่วยแล้ว ตัดมาที่หวังแห่งกาลเวลานะครับตอนนี้ไคโอชินเท่านั้นอยู่ที่นั่น พวกทางนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างนะเนี่ย มิติเวลานั้นค่อยๆเปิดออก โชคดีที่ยังปลอดภัยกลับมาแล้วจ้า อ้าวนั่นมันแม่หนูโคนาอานี่นะปลอดภัยดีเหรอ ปลอดภัยดีล่ะค่ะกำลังเป็นห่วงที่นี่เลยหรือว่าเราจะเดาผิดนะแต่โคโนอานั้นโล่งใจได้ไม่นานวินาทีนั้นเองหลังแห่งกาลเวลาก็ได้ถูกจู่โจมจากด้านบน เสียงจู่โจมจากด้านนอกนั้นดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วเอ๊ะใครกันนะ นี่เราไม่ได้เดาผิดสินะมันมาที่นี่จริงๆด้วยโทคิโทคิหนีไปหาที่ซ่อนเร็ว เจ้าโทคิโทคินั้นรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามามันได้ร้องลั่น สมเป็นไคโอชินแห่งกาลเวลา เก่งมากเลยนะที่เดาเป้าหมายของข้าออกถ้าอย่างนั้นมาเป็นพลังให้กับข้าซะ นกแห่งจักรวาล และในเวลานั้นเองนะครับทรังได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับพลังแห่งซุปเปอร์ไซย่าก็อดพลังแห่งพระเจ้า เตรียมตัวตายได้แล้วจอมมันและด้วยพลังนี้ความมืดจงหายไป และตอนนี้เองนะครับหวังแห่งกาลเวลานั้นกำลังจะเกิดการต่อสู้สุดดุเดือดแต่เราต้องย้อนกลับมาชมที่โลกปีศาจกันสักนิด ว่ามันไปอยู่ที่ไหนนะเจ้าคีซอสเนี่ยหายังไงก็หาไม่เจอเลยปังได้บ่นขึ้นมา ทุกคนต่างแยกย้ายกันไปหาคีซอสแต่คนที่เจอคนแรกกลับเป็นโกคูของเรานะครับเอ๊ะมาตกอยู่ที่นี่เองหาตั้งนานเพราะว่าเมจิคาบาวนั้นไม่สามารถจะทำลายคีซอสได้นะครับจึงปาทิ้งซะดื้อๆอย่างนั้น เอาละเมื่อภารกิจเรียบร้อยเดี๋ยวฉันจะส่งพวกนายไปที่หลังแห่งกาลเวลาแล้วกันนะ และภายในหลังแห่งกาลเวลานะครับได้เกิดการต่อสู้กันขึ้นทั้งนั้นได้จู่โจมอย่างรุนแรงแต่ในวินาทีนั้นเองก็ได้มีคนเข้ามาฝังเอาไว้ ถามพาโท คิดจะเล่นงานท่านจอมมารของเราเหรอคงต้องผ่านข้าไปก่อนเทพมารโทวะนั้นยังไม่ถูกดูดพลังไปนะครับและไม่รู้เรื่องที่พรรคพวกนั้นถูกดูดพลังไปด้วย โทวะสินะ มาได้ดีเลยการจู่โจมครั้งที่สองของทั้งกำลังจะมาถึงนะครับแต่ในเวลานั้นเองพวกถามพาโททั้งหมดก็ได้มาถึงที่นี่แล้วถามพาโทอีกแล้วเหรอน่ารำคาญชะมัด โทวะนั้นได้ยิงพลังใส่พวกโกคูที่เพิ่งมาถึงใหม่จนเกิดระเบิดเสียงดังสนั่น แต่ภายใต้การโจมตีของโทวะนั้นพวกโกคูและเบจิต้านั้นกลับถูกชายปริศนาอีกหนึ่งคนเขาเล่นงานเพื่อนๆอย่าเพิ่งงงกันนะครับเจ้าหมอนี่คือฟินหรือดาร์กโกจิต้านั่นเองนะครับที่ถูกโทวะนั้นพัฒนาร่างจนสมบูรณ์ ตอนนี้ฟินนั้นได้เข้าเล่นงานโกคูและเบจิต้าชนิดที่ว่าย่อยยับกันเลยนะครับออกมาก็โดนสอยก่อนเลย ในขณะที่มันกำลังดีใจที่เล่นงานคู่ต่อสู้ได้ก็ได้ถูกลูกพลังปริศนาเข้าโจมตีที่ด้านข้างถึงแม้จะมีร่างกายที่แข็งแกร่งแต่การถูกจู่โจมในครั้งนี้ทำให้เจ้าฟินนั้นค่อนข้างที่จะไม่สบอารมณ์เลย และคนที่เล่นงานเข้ามาก็คือทรังนั่นเองนี่โทวะตัวทดลองสมบูรณ์แล้วใช่ไหม ค่ะมันพร้อมจะรับใช้ท่านแล้วท่านจอมมาร ดีเลยในตอนนั้นเองเมจิคาบานั้นได้เร่งพลังมารให้สูงขึ้นอีก ทรังนั้นได้คิดอยู่ในใจว่าต้องรีบจัดการก่อน เจ้านี่ดูท่าแล้วเหมือนจะเป็นตัวปัญหา ทรังกับฟินร่างสมบูรณ์นั้นได้เปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือด มองเห็นช่องโหว่แล้วล่ะ ทั้งได้ยิงพลังใส่ฟิน แต่กลับถูกปัดทิ้งไปแบบง่ายๆ และตอนนี้เองนะครับเมจิกคาบาวนั้นก็ได้ดูดพลังความมืดจากลูกน้องทั้งสองของตัวเองเอามาเป็นของตัวเองทั้งหมด ท่านเมจิกคาบาว อะไรกันเนี่ย พลังของข้าค่อยๆหายไป แบบนั้นแหละโทวะ พวกเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อข้าเท่านั้นเหล่าเทพมารเอ๋ย เมจิกคาบาวนั้นได้พลังของเทพมารไปทั้งหมดแล้ว ฮ่า เอาละมานี่ได้แล้วเจ้านก คลื่นสายฟ้านั้นได้โจมตีใส่โทคิและพาโทคินั้นได้หายไปในมิติเวลา แย่แล้วล่ะโทคิ นกจักรวาลโทคิโทคินะครับตอนนี้ได้ถูกดูดเข้าไปในมิติเวลาแล้ว น้อยแน่รอก่อนนะโทคิฉันจะไปช่วยนายกลับมาเองและสำหรับเรื่องราวใน part ที่ 11 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับและสำหรับในคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวในตอนจบเป็นบทสรุปของกำเนิดซุปเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่ใน part สุดท้ายเรื่องราวตอนจบของกำเนิดซุปเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่นะครับจะไปบรรจบต่อเนื่องกับภาค Universe Mission และ Big Bang Mission พอดีนะครับเพื่อนๆสามารถหาดูกันแบบต่อเนื่องได้เลยและสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่มีข้อมูลก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างได้นะครับหรือว่าต้องการจะดูคลิปแบบไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับและเหมือนเดิมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับใน part สุดท้าย part ที่ 12 กับกำเนิดซุปเปอร์ดราก้อนบอลฮีโร่วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบาย